ต้องการสร้างระบบลงทะเบียนแบบครบวงจรครับ แบบที่ User เนี่ยเขาสามารถลงทะเบียนผ่านทาง Google Form ได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลก็จะวิ่งเข้ามาที่ Google Sheet และก็จะมีอีเมลครับเด้งกลับไปหาเขาด้วยพร้อมกับ QR Code ที่ User เนี่ยเขาสามารถเอา QR Code นี้ครับมาที่หน้างานครับ แล้วเจ้าหน้าที่ที่หน้างานเนี่ยก็สามารถทำการเปิดแอปพลิเคชันเพื่อสแกนครับ และหลังจากที่สแกนเข้างานเรียบร้อยแล้วเนี่ยข้อมูลก็จะอัปเดตกลับไปที่ Google Sheet ครับ วิธีการแบบนี้เนี่ยหลาย ๆ คนน่าจะต้องคิดว่าโอ้ยแบบนี้ยากแน่นอน แต่ผมต้องบอกครับว่าระบบจริง ๆ แล้วเนี่ยทำไม่ยากเลยครับ โดยในวันนี้ครับผมก็จะมาพาทุกคนครับใช้ AI ครับในการสร้างระบบแบบนี้ครับสอนทุกคนในการปรับแต่งในส่วนต่างๆ เพื่อที่เราสามารถเอาไปใช้ในหน่วยงาน เอาไปใช้ในงานของเราได้ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ ขยายความเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ทำในเรื่องของการสัมมนาเรื่องของการอบรมอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะมีpain point ประมาณนี้ครับว่าเวลาที่ user เนี่ยเขาทำการกรอกลงทะเบียนมาแล้วครับ แล้วเขาอยากจะแบบมี QR Code เพื่อมายืนยันตัวตนที่หน้างานเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ต้องไปหาซอฟต์แวร์อื่นๆมาก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถ gen เป็น QR Code ให้เขาได้แล้วเนี่ยเราจะหาแอปพลิเคชันอะไรครับที่จะต้องมาอ่าน QR Code แล้วให้มันแบบอัปเดตข้อมูลเข้าไปใน Google Sheet แบบอัตโนมัติ ฟังแบบนี้ก็น่าจะปวดหัวแล้ว เพราะว่ามันมีขั้นตอนการทำงานแบบหลากหลายส่วนมากเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง Google Form เรื่องของการสร้างระบบในการตอบกลับอีเมล รวมถึงสุดท้ายก็ต้องสร้างเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับที่สามารถสแกนได้ และพอสแกนเสร็จก็ต้องมี Workflow ว่าให้กับไปอัปเดตใน Google Sheet ด้วย ดูแล้วมันค่อนข้างซับซ้อนใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะทำระบบแบบนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะคิดว่ามันต้องใช้เวลานานแน่เลย แต่วันนี้ครับผมจะสอนทุกคนครับทำตามไปพร้อมกันใช้เวลาไม่กี่นาทีเองครับ เราจะได้ Workflow แบบนี้ขึ้นมาเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามี AI แล้วนะครับ AI สามารถช่วยคิดกระบวนการต่างๆ ได้ แล้วก็รวม flow ต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในไฟล์ที่อยู่ใน Google App Script ให้กับเราได้แบบอัตโนมัติเลยครับ และแน่นอนครับเหมือนที่ผมกล่าวไปแล้วคือเนื่องจากวันนี้เนี่ยเราใช้เป็น Google App Script นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะไม่มีครับเราสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ฟรีถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วนะครับก็สามารถเปิดคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็ทำตามพร้อมผมไปได้เลยครับโอเคครับแล้วในวันนี้ครับผมก็ใช้ตัว AI ที่เป็น Gemini นะครับโดยผมแนะนำให้ใช้เป็นตัว Gemini Pro นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยตัว Gemini ครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัว Pro เนี่ยเขามีแผนทดลองให้เรา สามสิบ วันนะครับเพราะฉะนั้นเกิดว่าคุณอยากจะทำโปรเจกต์นี้ครับก็ให้คุณ subscribe ตัว Pro และพอทำโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะยกเลิกเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันครับก็ถือว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลย แล้วก็ prompt ที่เราจะใช้ในวันนี้ครับทุกคนสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ครับเพื่อทำการไป Copy prompt นะครับและก็มาวางได้เลยครับหลังจากวาง prompt เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการแก้ไขข้อมูลให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้เลยนะครับโดยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาแก้ไขไปพร้อมกันเลยครับโดยอันดับแรกครับผมจะบอกก่อนครับว่าเราเนี่ยจะสร้างเป็นระบบลงทะเบียนและเช็คอินเข้างาน ร่วมงานอีเวนต์แบบครบวงจรนะครับโดยใช้ Google App Script แล้วก็จะบอกด้วยครับว่าส่วนประกอบของระบบเนี่ยประกอบด้วยอะไรนะครับก็ต้องมีเป็น Google Form ครับ Google App Script ที่จะเป็นในส่วนของสคริปต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็น Web App ที่ใช้ในการ scan QR Code เพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำสามส่วนนี้ไปพร้อมกันนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องทำก่อนก็คือส่วนแรกครับ ส่วนแรกก็คือในส่วนของการลงทะเบียนครับ ซึ่งตอนนี้ครับใน prompt เนี่ยจะบอกว่าจะมีช่องกรอกใน Google Form นะครับ ก็คือชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ฟอร์มแบบเยอะขึ้นแบบมีข้อมูลเยอะขึ้นนะครับ คุณสามารถเพิ่มเข้าไปในนี้ได้เลยครับ สมมุติถ้าเกิดว่าผมอยากให้มีชื่อสกุลอีเมล และเบอร์ติดต่อกลับก็สามารถใส่แบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นแบบสลิปโอนเงิน ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นครับตั้งแต่ข้างล่างเป็นต้นไปเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ นอกจากว่าคุณอยากจะเปลี่ยนข้อมูลเป็นแบบอื่นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนตั้งแต่แรกครับก็สามารถกลับมาเปลี่ยนที่ prompt นี้ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครแบบทำไปแล้วอยากจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับคุณก็สามารถเดี๋ยวกลับมาทำการแก้ไขอีกทีได้เช่นเดียวกันนะ ก่อนที่เราจะไปส่งข้อมูลกันนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนดูในแต่ละส่วนว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของการส่งอีเมลยืนยันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะให้เนื้อหาของอีเมลเป็นแบบอื่นเนี่ยคุณก็สามารถทำการเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้นะครับ รวมถึงในส่วนของ web app ด้วยอยากให้หน้าตา web app เป็นแบบไหนนะครับ อยากใช้ฟอนต์แบบไหนคุณก็สามารถเพิ่มที่ตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมอาจจะเพิ่มครับว่าอ่าสมมติผมใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่าคานิตนะครับ ซึ่งเป็น Google Font ผมก็สามารถเขียนแบบนี้อ่าอยากให้ธีมของหน้าเว็บเป็นสีแบบไหน คุณก็สามารถใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ นอกจากนั้นครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการแก้ไขอะไรแล้วนะครับ เราก็สามารถกดส่งไปได้เลย เป็นอันเรียบร้อยครับ ตอนนี้ตัว Gemini เนี่ยก็ทำการเขียนโค้ดต่างๆ ให้กับเรามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถกดเข้าไปดูข้างบนได้นะครับ น้องจะทำการสร้างไฟล์สคริปต์ขึ้นมา สอง ไฟล์นะ ก็คือไฟล์ code dot gs ซึ่งเป็นสคริปต์ที่ทำงานหลังบ้านนะ รวมถึงไฟล์ที่เป็น index dot html หรือไฟล์ที่เป็นหน้าเว็บสำหรับ scan QR Code เนี่ยน้องก็ทำมาให้เสร็จสรรพเลยนะครับ นอกจากนั้นครับน้องยังทำการสร้างขั้นตอนต่างๆ มาให้เราด้วยนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยขั้นแรกครับเขาก็จะให้เราทำการสร้าง Google Form นะครับ แล้วก็ให้ทำการเชื่อมต่อกับ Google Sheet นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการทำตามน้อง Gemini ไปทีละขั้นทีละตอนนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมไปสร้าง Google Form ก่อนนะครับ ก็สามารถพิมพ์คำว่า form dot new แบบนี้ได้ครับ หรือจะกดไปที่ form dot google dot com อันนี้ก็ได้นะครับอ่าสมมุติผมสร้างฟอร์มครับ เราก็ทำการตั้งชื่อฟอร์มนะครับอ่าสมมติตั้งแบบนี้ครับ แล้วเขาก็บอกครับว่าให้เราเพิ่มคำถามไป สาม ข้อครับ ก็คือมีชื่อสกุลครับ โดยชื่อสกุลให้ทำเป็นแบบ short answer นะครับ ผมก็เลือกเป็นแบบคำตอบสั้นๆ แบบนี้ครับ อันที่สองครับก็คืออีเมล แล้วก็ให้เลือกเป็นคำตอบสั้นๆ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราควรจะเปิดตรวจสอบความถูกต้องให้เป็นอีเมลด้วยนะครับ กัน user เวลาแบบใส่มาแล้วมันไม่ได้เป็นอีเมลจริงๆเนี่ย เราก็จะต้องให้ระบบขึ้นเตือนนะครับ ก็ให้เลือกตรงตัวเลือกอื่นๆนี่ครับ แล้วเลือกการตรวจสอบการตอบกลับนะ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นข้อความครับ แล้วเราก็เลือกเป็นแบบอีเมลแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือเบอร์ติดต่อกลับ ผมก็ทำการกดบวกคำถามตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่เป็นเบอร์ติดต่อกลับครับ ตรงนี้เลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราได้ฟอร์มของเรามาแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นในขั้นตอนที่สองครับ ให้เราทำการเชื่อมฟอร์มนี้ครับกับ Google Sheet ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำได้ สอง แบบนะครับ คือคุณจะสร้าง Google Sheet ก่อนแล้วค่อยเชื่อมตัว Google Form แต่ว่าในขั้นตอนนี้ครับเราจะทำการสร้าง Google Form ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยให้ตัว Google Form เนี่ยไปสร้าง Google Sheet อีกทีหนึ่งตามที่น้อง Gemini บอกนะครับ โอเคครับ ในหน้าแก้ไขฟอร์มครับ ให้ไปที่แท็บการตอบกลับตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ให้กดปุ่มลิงก์ไปที่ชีตได้เลยครับ ก็กดปุ่มนี้ แล้วก็ให้เลือกครับว่าเราจะสร้าง Spreadsheet ใหม่หรือเลือก Spreadsheet ที่มีอยู่ครับ ในกรณีนี้ผมสร้างใหม่นะครับ ก็กดสร้างได้เลย เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้ฟอร์มลงทะเบียนแบบ QR Code ไอ ที Guy มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมถึงก็จะมีตารางที่พร้อมจะรับข้อมูลจากตัวฟอร์มของเราด้วยนะ หลังจากนั้นครับเราจะมาในขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการเพิ่มคอลัมน์ใน Google Sheet เพื่อที่จะทำการเช็คข้อมูลต่างๆนะครับเวลาที่เรามีการ scan QR Code เวลาที่เรามีการส่งอีเมลไปแล้วจะได้แบบดูสถานะได้นั่นเองครับเขาให้เราทำการเพิ่มคอลัมน์ดังต่อไปนี้นะครับก็คือ หนึ่ง ครับ Register ไอ ดี นะครับอ่าผมก็กดบวกตรงนี้ครับแล้วก็แก้ที่คอลัมน์นี้เลยอ่ากดบวกไป สาม อันเลยครับ อันที่ สอง ก็จะเป็นอีเมล status ครับอ่าอันนี้เอาไว้เก็บว่าส่งอีเมลตอบรับกลับไปหรือยัง แล้วก็สุดท้ายครับ attendance ครับ เอาไว้ดูว่า user เนี่ยเขาเข้างานมาแล้วหรือยังนั่นเองครับอ่าเมื่อทำเสร็จชีตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถูกต้องครับ ตอนนี้เหมือนกันอย่างกับแกะนะครับ หลังจากนั้นครับจะเป็นส่วนของโค้ดแล้วครับ ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องเขียนโค้ดนะครับ ซึ่งทาง Gemini เนี่ยเขาก็เขียนมาให้เราแล้วตรงนี้นะครับอ่าให้เราไปที่ Google Sheet ของเรานะครับ แล้วเลือกส่วนต่อขยาย แล้วก็กดที่ปุ่ม App Script ได้เลย หลังจากนั้นระบบจะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ ก็ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับอ่าเป็นชื่ออะไรก็ได้นะ แล้วระบบจะสร้างไฟล์ code dot gs มาให้นะครับ หรือรหัส .gs ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันว่างๆมา ผมจะลบทิ้งไปก่อนแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นครับเราจะไปที่ Gemini นะครับ แล้วผมจะกดที่ไฟล์ code dot gs ไฟล์นี้ครับ และให้ทำการ Copy ทั้งหมดครับ กดที่ปุ่มแชร์และส่งออกครับ กดคัดลอกเนื้อหาได้เลย แล้วก็เอาสคริปต์เมื่อกี้ครับ มาวางได้เลยครับ แบบนี้กด save หนึ่งที เป็นอันเรียบร้อยครับ เสร็จสิ้น หนึ่ง ไฟล์นะครับ หลังจากนั้นครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราทำการสร้างไฟล์ index dot html นะครับ กลับมาที่หน้า Google App Script นะครับ แล้วกดบวกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกที่ html ครับ ให้ตั้งชื่อว่า index แบบนี้ครับ โดยตรงนี้ครับให้เราดูด้วยครับว่า Gemini เนี่ยเขาให้เราตั้งชื่อเป็นอะไรนะครับ ของผมเนี่ยเป็น index ที่เป็น i ตัวเล็กนะ บางครั้งเขาจะ gen มาเป็น i ตัวใหญ่แบบนี้ก็ต้องดูตามที่ Gemini เขาตั้งมาให้เรานั่นเองครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการกดเปิดไปที่ไฟล์ index dot html ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดไปที่โค้ดครับ แล้วก็ทำการกดแชร์ครับ แล้วก็กดคัดลอกเนื้อหาทั้งหมดแบบนี้ ลบข้อมูลเก่าแบบนี้ครับ แล้วก็เอาโค้ดใหม่ที่ได้จาก Gemini มาวางแบบนี้เลยครับ กด save หนึ่งที หลังจากนั้นครับในขั้นตอนที่ สาม ครับ เราจะมาทำการสร้าง trigger กันก่อนนะครับ ซึ่ง trigger เนี่ยก็คือเป็นเหมือนระบบอัตโนมัติครับ ที่จะทำให้ตัวฟังก์ชันที่เราสร้างมาเมื่อกี้เนี่ยมันทำการ run แบบอัตโนมัติตอนที่เราส่งฟอร์มเข้ามา เพื่อที่จะได้ทำการส่งอีเมลตอบรับไปยัง User ได้แบบอัตโนมัตินั่นเองครับ ซึ่งวิธีการครับให้เรากดไปที่รูปนาฬิกาตรงนี้นะครับ และทำการกดบวกเพิ่ม trigger ตรงนี้ไปได้เลยครับ และตรงนี้ครับให้เราเลือกฟังก์ชันที่ชื่อว่า on form submit นะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่เวลาที่มีฟอร์มเข้ามาเนี่ยฟังก์ชันนี้จะรันก่อนนะ และเลือกประเภทเหตุการณ์ครับ ตรงนี้ครับให้เราเลือกเป็นเมื่อส่งฟอร์มนั่นเองครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างให้กดบันทึกไปได้เลย การสร้าง trigger ครั้งแรกครับ เราจำเป็นที่จะต้องให้สิทธิ์ก่อนนะครับ ก็ให้เราทำการเลือก Account ของเรา แล้วก็ตรงนี้ครับให้กด Advanced และก็กด Go to ได้เลย ตรงนี้ให้กด Allow ครับอ่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ trigger ของเรามาแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูก่อนครับว่าระบบเนี่ยส่งเมลให้กับเราได้หรือเปล่านะครับ ก็ให้เราไปที่หน้าฟอร์มของเราครับ ตรงนี้ผมจะทำการเผยแพร่ฟอร์มนะครับ เพื่อให้ฟอร์มเนี่ยมันสามารถใช้งานได้นะ กดเผยแพร่ครับ โอเค เผยแพร่ที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการคัดลอกลิงก์ผู้ตอบนะครับ ผมทำการคัดลอกลิงก์ผู้ตอบ แล้วก็ทำการเปิดในหน้าใหม่แบบนี้ หรือส่งไปยังโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วกรอกผ่านทางมือถือของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกรอกชื่อนามสกุลผู้ลงทะเบียนกันดูครับอ่าสมมุติเป็นแบบนี้อ่าสมมุติกรอกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับว่าอีเมลของเราเนี่ยส่งไปได้ไหมนะครับ ก็กดส่งได้เลยครับ หลังจากนั้นผมจะลองไปเช็คอีเมลดูนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้อีเมลยืนยันการลงทะเบียนมาแล้วนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับอ่าก็จะบอกด้วยว่าชื่อลงทะเบียนอะไรนะครับ รหัสอะไรรวมถึงมี QR Code ที่ใช้ในการเช็คอินหน้างานได้ด้วยนะครับอ่าเป็นอันเรียบร้อยนะ หลังจากนั้นครับเราจะกลับมาที่หน้าสคริปต์ของเราครับ เพื่อทำการสร้างลิงก์เว็บแอปในการที่จะไปสแกนตัว QR Code เมื่อกี้ของเรานะครับ ก็ให้ทำการกดการทำให้ใช้งานได้ครับ แล้วก็เลือกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ตรงนี้ได้เลย ประเภทตรงนี้ครับให้เราเลือกเป็นแบบเว็บแอปนะครับ แล้วก็การกำหนดค่าครับ สิทธิ์ผู้เข้าถึงให้เราเลือกเป็นแบบทุกคนนะครับ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราจะได้เป็นลิงก์เว็บแอปขึ้นมานะครับ ซึ่งเราก็สามารถเปิดที่นี่ก็ได้ครับอ่าเราก็จะได้เป็นเว็บแอปตรงนี้มาครับ กดเปิดกล้องเพื่อสแกนได้ หรือจะกดปิดกล้องแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วครับ ส่วนใหญ่เราก็มักจะใช้มือถือของเราในการสแกนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะส่งตัวหน้าเว็บแอปตัวนี้ครับไปที่โทรศัพท์มือถือของผม แล้วเดี๋ยวเราจะมาสแกนเข้างานให้กับน้องมาเบลเมื่อกี้กันครับอ่าเป็นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ระบบเช็คอินหน้างานครับมาอยู่ในโทรศัพท์มือถือของผมแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการเช็คอินให้กับน้องมาเบลเมื่อกี้ แต่ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวไฟล์ Google Sheet ของเราครับ จะเห็นได้เลยว่าข้อมูลที่เรากรอกใน Google Form เมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งเข้ามาใน Google Sheet นะครับ แล้วก็มี ไอ ดี ตรงนี้ครับที่ระบบเนี่ยทำการสร้างขึ้นมาให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ นอกจากนั้นครับอีเมล status ตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นว่าส่งแล้ว เพราะว่าระบบเนี่ยทำการส่งอีเมลให้กับ User ที่ลงทะเบียนเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสแกนแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ครับหลังจากที่เราลองทำดูเนี่ยระบบสแกนมันไม่ยอมอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะกลับมาที่ Gemini ครับ แล้วก็แจ้งปัญหาไปครับว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นแล้วให้เขาทำการแก้ไขในส่วนของไฟล์ index dot html ให้เราหน่อยนะครับ อ่าผมก็ทำการสั่งแบบนี้เลยครับ แจ้งปัญหาเข้าไปครับว่าส่วนไหนบ้างครับที่ใช้งานได้ ส่วนไหนที่ใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน้อง Gemini เนี่ยเขาจะแก้มาให้เราแบบไหน โอเคครับ ตอนนี้น้อง Gemini ก็ทำการแก้ไขโค้ดให้กับเราแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการ Copy ครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่หน้า Google App Script ของเราแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทำการเลือกจัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ และตรงนี้ครับเราสามารถกดปุ่มแก้ไขครับ แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชันใหม่ครับ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้เลย แบบนี้ครับทำให้เราเนี่ยจะได้เป็นลิงก์เดิมนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง Copy แล้วก็คัดลอกลิงก์นี้เนี่ยส่งเข้าไปในมือถือของเราใหม่นั่นเองครับ และเนื่องจากเมื่อกี้ผมได้ทำการ test แล้วนะครับ ตอนนี้น้องมาเบลก็เข้างานเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะทำการเปลี่ยนเป็นว่าเข้างานแล้วนะครับ แล้วก็จะมีวันที่ที่เข้างานแล้วก็เวลาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการกรอกข้อมูลเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคนนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะ ผมก็จะมาที่ฟอร์มของผมครับ ใส่ข้อมูลเข้าไปใหม่นะครับ อ่าสมมติผมใส่ข้อมูลมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดส่งได้เลย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเช็คที่ตัว Google Sheet ของเราก่อนนะครับ ก็จะขึ้นสถานะเหมือนกันนะครับว่าคนลงทะเบียนมาคือใครนะครับ อีเมลอะไร เบอร์ติดต่อกับอะไร แล้วก็มี Register ไอ ดี อะไร และอีเมลสถานะตอนนี้เป็นยังไงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองเช็คเมลดูครับ เราก็จะได้อีเมลใหม่นะครับของน้องออนอูอูมา พร้อมทั้งมี QR Code ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับสถานะในการเข้างานเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นนะครับอ่าแล้วตอนนี้ครับผมก็ทำการเปิดแอปพลิเคชันมือถือนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเดิมครับที่ทำการ อัปเดตโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะกดเป็นปุ่มเปิดกล้องเพื่อสแกนนะครับอ่าเราก็สามารถให้สิทธิ์ในการเข้าถึงกล้องของเรานะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้ครับ ผมก็จะไปสแกนแบบนี้นะ อ่าระบบก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็จะขึ้นครับว่าเช็คอินสำเร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมาดูในหน้า Google Sheet ของเราครับ ก็จะขึ้น Present ด้วยครับว่าน้องออนเนี่ยเขามาถึงที่หน้างานของเราแล้วนะครับในเวลาเท่าไหร่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำการสแกนซ้ำครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออ่ามันจะบอกครับว่าน้องออนอุงอุงเนี่ยได้ทำการเช็คอินไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะไม่มีการเกิดการสแกนซ้ำขึ้นนั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถกดปิดกล้องแบบนี้ได้เลย และตอนนี้ครับระบบเราก็สามารถใช้งานได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ทุกคนก็น่าจะมีคำถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับแต่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอีเมลครับหรือเรื่องของหน้าแอปเนี่ยเราอยากให้มันหน้าตาเป็นแบบอื่นเนี่ยเราสามารถแก้ไขประมาณไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเรามี AI เนี่ยเราสามารถทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ แต่อันดับแรกครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะลองเปลี่ยนในส่วนของคอนเทนต์ของอีเมลนะครับเราสามารถมาที่ในส่วนของไฟล์รหัส .gs นะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างครับ ตรงนี้ครับจะมีส่วนของตัวแปรที่ชื่อว่า email body อยู่นะครับหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรอื่น แต่ลักษณะของข้อมูลเนี่ยจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล แบบนี้ครับ ซึ่งเราสามารถทำการแก้ไขได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะครับ สมมติเราอยากจะเปลี่ยนชื่องานเป็นแบบอื่น เป็น เอ บี ซี เรื่องของ subject ครับ เราอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นแบบไหน อยากจะมี emoji แบบไหนเนี่ย เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย รวมถึงถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันมีรูปด้วยครับ สมมุติเรามีรูปของงานของเราครับที่เป็นโลโก้อย่างเงี้ย เราก็สามารถเอารูปนี้ครับไปฝากไว้เว็บฝากรูปอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราเอาลิงก์รูปนั้นครับมาทำการแปะลงไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนงงครับว่า เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมันต้องเขียนยังไงนะครับ วิธีการเนี่ยง่ายมากๆครับ ก็คือให้เราครับไปที่หน้าอีเมลหน้านี้ครับอ่าแล้วทำการ Copy ครับ แล้วก็กลับมาที่ Gemini ให้เราเนี่ยทำการเอารูปเนี่ยไปวางไว้ครับ แล้วก็ทำการบอกเลยครับว่าสิ่งที่เราอยากจะแก้เนี่ยคืออะไร ผมก็สามารถใส่ไปแบบนี้ได้ครับ โดยโลโก้ครับเราก็สามารถเอารูปเนี่ยไปฝากได้ สมมติเดี๋ยวผมจะทำการฝากรูปนะครับ โดยวิธีการฝากรูปครับเราสามารถเข้าไปที่เว็บ pic dot in dot th ได้นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็สามารถอัปโหลดรูปเนี่ยเข้าไปเลย สมมุติในเคสนี้ครับผมจะทำการอัปโหลดรูปครับที่เป็นโลโก้ของช่องของผมนะครับเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็กด agree ตรงนี้ครับ แล้วก็กดอัปโหลดได้เลยอ่าหลังจากอัปโหลดแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เราจะเห็นคำว่า direct ครับ เราก็สามารถ copy ตรงนี้แหละครับ เข้าไปได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ารูปมันใหญ่ไปครับ เราอยากให้มันแบบเล็ก ๆ เป็นแบบ thumbnail คุณก็สามารถ copy ในส่วนของลิงก์ thumbnail แบบนี้ได้ครับ สมมติผม copy แบบ thumbnail ไปนะครับ รูปจะได้ไม่ใหญ่มาก กลับมาที่ Gemini ครับ แล้วเราก็เอาลิงก์ภาพเนี่ยไปวางแบบนี้ได้เลยครับ และเดี๋ยวตัว Gemini ครับเขาจะทำการแก้สคริปต์ เอช ที เอ็ม แอล ให้กับเราครับอ่าเป็นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ครับ Gemini ก็ทำการแก้ไขสคริปต์ให้เราเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เราก็ทำการ Copy เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรา Copy ข้อมูลจากไฟล์ code dot gs นะครับ เราก็กลับไปสกี้สคริปต์ของเราครับ แล้วก็ทำการลบทั้งหมดครับ แล้วก็เอาสคริปต์ใหม่ครับมาวางแบบนี้ แล้วก็กด save ไปได้เลยครับ เป็นอันเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวผมจะลอง test ครับ โดยการลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับ อ่า แล้วก็ทำการกดส่งไปได้เลย เรียบร้อยนะครับ เราทำการเช็คก่อนโดยมาที่หน้าลงทะเบียนนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยเข้ามาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปที่อีเมลของผมครับ ตอนนี้ก็มีอีเมลใหม่มาแล้วนะครับ อ่ากดเข้าไปครับ เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยชื่องานครับก็จะเปลี่ยนเป็น เอ บี ซี แล้วนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ขึ้นมาข้างบนด้วย แล้วนอกจากนั้นก็จะมีเบอร์ติดต่อกลับด้วยครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้สคริปต์ในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล แบบง่ายๆนะครับ นอกจากนั้นครับในส่วนของหน้าเว็บครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้ไขเช่นเดียวกันนะ เราใช้เทคนิคเดียวกันเลยครับ ก็คือเราบอกเลยครับว่าเราอยากจะแก้หน้าเว็บครับ ให้มีโลโก้ที่มาจากลิงก์นี้ครับ มีคำพูดนู่นนั่นนี่ครับ เราสามารถพิมพ์แบบเมื่อกี้ได้เลย แล้วก็ทำการ Copy script ไปวางครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการแก้ไขให้ใช้งานได้นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Workflow ในการทำระบบอบรมสัมมนาแบบที่มี QR Code ที่เราสามารถทำการสแกนผู้เข้าร่วมงานได้ครับ ซึ่งแน่นอนครับมันก็สามารถเอาไปใช้งานประเภทอื่นๆได้แบบเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช็คอินทะเบียนสินค้าต่างๆ ที่มีการยืมไปแล้ว แล้วก็เราสามารถปริ้น QR Code ติดครับ พอเวลาเอามาคืนแล้วก็เอา QR Code มาให้เจ้าหน้าที่ในการสแกนรับคืนแบบนี้ก็ได้ หรือใช้ในการเข้างานก็ได้ มีการสร้าง QR Code ขึ้นมาแล้วก็ทำการสแกนเข้างานแบบนี้ครับ ซึ่งแน่นอนครับคุณก็สามารถเอา prompt ของผมครับไปลองปรับแต่งครับให้เป็นใน Workflow งานที่เราต้องการ เพื่อที่จะได้สามารถเอาไปใช้กับระบบอื่นขององค์กรของเราได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับ